ด้วยความตื่นเต้น ดาจึงต้องขับรถไปตลาดเพื่อซื้อของสดมาเป็นจำนวนมาก วันนี้เธอจะต้องแสดงฝีมืออย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้แฟนของเธอเสียหน้า ตกเย็น นายรวิทย์และนายอาทิตย์ก็มาถึงที่บ้านของจักริดพร้อมกับนำขวดไวน์มาฝาก ขอบคุณนะคะ ว่าแต่กฤษล่ะคะ ดารับขวดไวน์จากเพื่อนของแฟน เดี๋ยวตามมาครับ กำลังไปซื้อเครื่องดื่มอยู่ อาทิตย์กล่าว เชิญนั่งที่ห้องรับแขกก่อนนะคะ ดาขอตัวไปเตรียมอาหารก่อน ลำบากคุณแย่เลย รวิทย์รู้สึกเกรงใจ ไม่เป็นไรค่ะ ดายินดี ผ่านไป1 ชั่วโมง เพื่อนทั้งสองก็เดินออกไปช่วยยกของที่จักริดซื้อมา โอ้ ซื้อมาเยอะเชียว รวิทย์ทัก จะได้กินกันทั้งคืนไงล่ะ จักริดวางแผนสังสรรค์ทั้งคืน ดาและสาวใช้ช่วยกันยกสำรับอาหารมาเสิร์ฟหนุ่มๆ โห น่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ อาทิตย์เลียรอบปากด้วยความหิว ทานให้หมดนะคะ ดากล่าวยิ้ม เตรียมตัวไว้นะครับ ผมอาจขอเพิ่ม รวิทย์กล่าว ได้ค่ะ ดากำลังจะเดินกลับไปที่ครัว มานั่งด้วยกันเถอะครับดา จากกฤษลุกไปจับไหล่ให้แฟนนั่งทานอาหารด้วยกัน ทั้งสี่เลยนั่งร่วมรับประทานอาหารด้วยกันพร้อมกับจิบเหล้า โดยทั้งสามคนคุยกันไม่หยุด จนกระทั่งเวลา4 ทุ่ม ดารู้สึกง่วงนอนก็เลยขอตัวขึ้นไปนอนก่อน พวกผมกลับก่อนก็ได้นะครับ อาทิตย์เกรงใจ ไม่เป็นไรค่ะ มาสังสรรค์ทั้งทีเชิญตามสบายเลยนะคะ ดาจึงขึ้นไปอาบน้ำนอนก่อน ดาหลับไปนานพอสมควร แล้วดาก็ตื่นขึ้นมากลางดึก พอไม่พบแฟนนอนข้างกาย เธอก็เลยสวมเสื้อคลุมแล้วลงไปข้างล่างเพื่อไปทานน้ำ และแอบไปดูว่าจักริดเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งทั้งสามในตอนนี้ยังคงดื่มเบียร์ชนแก้วอย่างสนุกสนาน ดาไม่อยากเข้าไปกวน แต่ทว่าพอเธอได้ยินอะไรบางอย่าง เธอจึงชะงักค้าง ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่น่าเชื่อว่าแกจะสามารถจีบดาติด นั้นนับถือนายจริงๆ ราวิทกล่าวด้วยความเมา และไหนล่ะ รางวัลของฉัน ฉันชนะพนันครั้งนี้น่าจะบอกให้ จักริดทวง นี่เช็ค100,000 พวกเราเตรียมให้นายแล้ว อาทิตย์ยื่นเช็คให้ ขอบใจมากจริงๆ ต่อไปห้ามสบประมาทฉันเด็ดขาด จักริดรู้สึกภูมิใจ และนี่ ดารู้หรือยังว่านายจีบเธอเพราะพนันกับพวกเรา รวิสงสัย เฮ้ย บอกได้ยังไงล่ะ มีหวัง ดาได้เลิกกับฉันพอดี จักริดรู้สึกหวั่นกลัว ดาถึงกับอึ้งจนน้ำตาไหลและคิดในใจว่า คุณจีบฉันเพราะท้าพนันกับเพื่อน หากจีบฉันติด คุณจะได้เงินจากเพื่อนคนละแสน คุณเห็นฉันเป็นอะไร ตัวตลกหรือสิ่งของเท่านั้นใช่ไหม ดาปาดน้ำตา เธอโมโหจนสุดขีด จึงตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเพื่อหนีกลับบ้าน นายรวิทย์และนายอาทิตย์เมามาก จึงไปนอนที่ห้องนอนที่ไว้สำหรับต้อนรับแขก ส่วนจักริดเดินโซเซไปที่ห้องนอนของเขา ที่รักครับผมมาแล้ว แต่พอจักริดเห็นว่าแฟนตัวเองกำลังถือกระเป๋าเสื้อผ้าออกจากห้อง เขาก็ส่างเมาขึ้นมาทันทีและกล่าวว่า คุณจะไปไหนนะที่รัก มีความสุขมากใช่ไหมคะที่ชนะพนันน่ะ ในเมื่อคุณได้เงินไปแล้วดาก็ไม่มีความจำเป็นสำหรับคุณอีกต่อไปรีบไปค่ะดาจะกลับบ้าน คุณได้ยินทุกอย่างนั้นหรือจักรีตกใจ ค่ะ ดาผิดเองที่หลงตัวเองคิดว่าต้องมีใครสักคนที่รักดาจริง แต่แล้วดาก็โง่ยอมปล่อยให้คุณหลอกดาเช่นนี้ ขอโทษ ผมผิดที่ต้องการลบคำสบประมาทจากเพื่อนๆที่บอกว่าผมจีบใครไม่เป็น ผมยอมรับว่าผมต้องการเอาชนะคุณจริงๆ แต่พอผมได้อยู่กับคุณ รู้ไหมว่าผมมีความสุขมากแค่ไหน ผมสูญเสียคุณไปไม่ได้จริงๆ อยู่กับผมเถอะนะครับ จักรีพยายามเข้าไปหาแต่ดาถอยหลังหนี ดาจะไม่ยอมให้คุณหลอกดาซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นอันขาด ดาลากกระเป๋าหนี แต่แล้วกลับถูกฝ่ายชายกระชากกระเป๋าและโยนทิ้ง จากนั้นก็อุ้มดาไปที่ห้องนอน ปล่อยดานะคะ คุณทำแบบนี้กับดาไม่ได้นะคะ พวกเราเป็นผัวเมียกันแล้วนะดา เรื่องการพนันนั่นก็เป็นอดีตไปแล้ว แต่ปัจจุบันผมรักดามาก มันน่าจะเพียงพอแล้วนี่ ไม่ค่ะ อย่านะคะ อย่าปล่อยดาเดี๋ยวนี้ ครั้งนี้ดาดิ้นรนขัดขืนสุดฤทธิ์ ฝ่ายชายจึงใช้กำลังเข้าปลุกปล้ำจนสุดท้ายก็จบลงแบบเดิม เช้าวันรุ่งขึ้น ดานอนหันหลังให้ฝ่ายชาย และร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่เอานะดา เมื่อคืนผมเมา จึงกระทำรุนแรงกับคุณไป แต่นั่นเป็นเพราะผมไม่อยากสูญเสียคุณไปจริงๆ อย่าหนีกลับบ้านเลยนะครับ ทำไมคุณต้องหลอกดาซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยคะ ดังนั้นคำบอกรักของคุณก็อาจจะเป็นคำลวงเท่านั้น ผมรักคุณจริงๆนะดา ให้โอกาสผมสักครั้ง อีก6 เดือนเท่านั้น ผมจะไปสู่ขอคุณ เพื่อแสดงความจริงใจของผม จักรีกล่าวคำมั่น พอได้ยิน เธอก็รู้สึกดีใจที่ในที่สุด ฝ่ายชายก็ยอมสู่ขอเธอแต่งงานเสียที แม้จะอีกตั้ง6 เดือนก็ตาม แต่เธอก็รอได้ ดังนั้น ดาจึงใจอ่อนหันกลับไปหาฝ่ายชาย จักรีจูบหน้าผากโอบกอดหญิงสาวพร้อมกับลูบหัวเบาๆ คุณวางแผนงานแต่งงานไว้รอเลยนะครับ และแล้วดิดาก็ยอมให้อภัยแฟนของเธอเช่นเคย ความรักของทั้งสองราบรื่นไปได้ด้วยดี จนกระทั่ง2 เดือนผ่านไป ตอนที่ 4 คู่กรรม น้ามานั่งที่สวนหลังบ้านของจักรกฤษ ผมต้องทำงานต่างจังหวัดช่วงนี้ครับ ผมคงมาหาคุณได้แค่วันเสาร์เท่านั้น จักรกฤษจับมือหญิงสาวไว้ ดาเข้าใจค่ะ คุณต้องทำงานหนักนี่คะ ดารู้สึกเห็นใจ คุณห้ามนอกใจผมในระหว่างที่ผมไม่อยู่นะครับ จักรกฤษแสดงท่าทีหึงหวง ดารักคุณคนเดียวค่ะ ดากล่าวอย่างเขิน ได้ยินคุณพูดแบบนี้ ผมก็ดีใจแล้วครับ จักรกฤษกอดดาอย่างอาลัย เขาอยากอยู่กับเธอทุกคืนแต่ทำไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาดาต้องออกมาทานอาหารเที่ยงกับจักรกฤษทุกวันเสาร์ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่อยู่ห่างไกลตัวเมืองมาก และที่น่าแปลกก็คือจักรกฤษต้องหันซ้ายหันขวาสำรวจไปรอบๆเสมอ เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ณ ร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีอะไรหรือเปล่าคะ กลัวใครติดตามมางั้นหรือ ดาสงสัย ใช่ครับ ช่วงนี้มีคนติดตามผมจริงๆ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใคร ดังนั้นต่อไป ผมต้องระวังตัวครับ จักรกฤษรู้สึกหวาดระแวง แจ้งตำรวจดีไหมคะ ดารู้สึกเป็นห่วง เรื่องยังไม่เกิดขึ้น ตำรวจไม่ยอมเชื่อผมหรอกครับ และหากตำรวจถามผมว่าผมสงสัยใคร ผมก็ตอบไม่ได้อยู่ดี จักรกฤษคิดว่าไม่มีประโยชน์ จ้างบอดี้การ์ดดีไหมคะ ดาเสนอ ผมต้องเก็บเงินแต่งงานกับคุณ มันสิ้นเปลืองครับ จักรกฤษกล่าวยิ้ม เลื่อนงานแต่งงานไปก่อนก็ได้ค่ะ ความปลอดภัยของคุณสำคัญกว่า ดายอมเสียสละ ผมไม่ยอมหรอก ผมอยากมีลูกกับคุณ จักรกฤษใจร้อน ดาหน้าแดงก็เลยเปลี่ยนท่าทีโดยหันไปสั่งอาหารเพื่อกลบเกลื่อน พอทานอาหารเสร็จ ทั้งสองก็แวะไปเที่ยวทะเลด้วยกัน จักรกฤษจองโรงแรมไว้ใกล้ทะเลแห่งนั้น จนดาแอบสงสัย ทำไมพวกเราไม่กลับบ้านล่ะคะ ดาสงสัย ผมเหนื่อยจากการขับรถ พวกเราพักกันที่นี่เถอะนะครับ และอีกอย่าง ผมต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต่อ จักรกฤษกล่าว อย่างนี้คุณก็เหนื่อยแย่สิคะ ดาสงสาร ผมคิดถึงคุณมากครับ ดังนั้นคืนนี้ผมขอนะ ดากับจักรกฤษก็เลยสวีทกันจนถึงเที่ยงคืน แต่แล้วเขาก็วางเงินที่โต๊ะเครื่องแป้งให้ดา เพื่อเป็นค่ารถแท็กซี่ ส่วนเขารีบแต่งตัวออกไปจากห้องทันที ในตอนนี้ ดาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหตุใดจักรกฤษถึงทำกับเธอเหมือนผู้หญิงชั่วคราวของเขายังไงก็ไม่รู้ และแล้วดาก็ตกในสภาพนี้ตลอด2 เดือน แม้เธอจะเริ่มหวาดระแวง เพราะจักรกฤษทำตัวลับๆล่อๆเวลามาพบเธอ และมีอะไรกันกับเธอที่โรงแรมไม่ซ้ำที่ ดาเริ่มหมดความอดทนก็เลยถามตรงๆ ทำไมคุณไม่ให้ดาโทรหาคุณบ้างเลยล่ะคะ ดาสงสัยจริงๆ คุณรู้ไหมว่าผมมีประชุมหลายที่มากเลย ถึงคุณโทรไปผมก็ปิดเครื่องอยู่ดี ผมไม่อยากให้คุณเสียความรู้สึกรู้ไหม จักรกฤษกล่าวอ้าง ดาอยากให้คุณกลับบ้านบ้างค่ะ ดาอยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม เอาไว้หลังจากพวกเราแต่งงานกันทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับคุณดี ทนสภาพนี้ไปก่อนก็แล้วกัน จักริดเองก็สงสารดา คุณไม่ได้มีใครใหม่ใช่ไหมคะ ดาเริ่มหวาดระแวง ผมมีคุณคนเดียวจริงๆครับ อย่าระแวงผมสิ ไม่งั้น ผมคงไม่ลงทุนแย่งคุณมาจากนายหน้าจืดนั่นหรอก จักริดนึกถึงนายธนนท์ ดายอมเชื่อคุณก็ได้ค่ะ กลายเป็นว่าดาต้องทำตัวเป็นเหมือนเมียเก็บของนายจักริดต่อไป โดยไม่ปริปากบ่นอะไรอีกจนกระทั่ง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ สาวเปรี้ยววัย 45 ปีบุกรุกมาที่บ้านของจักริด คุณมาหาใครคะ ถ้ามาหาคุณจักริดเขาไม่อยู่ค่ะ ไปทำงานต่างจังหวัด ดาถามด้วยความสงสัย ฉันชื่อลูน่า ฉันมาหาเธอต่างหาก มาหาฉัน คุณเป็นใครคะ ฉันไม่เห็นรู้จักคุณเลย ดาแปลกใจ ทำไมถึงไม่รู้จักล่ะ ในเมื่อเธอลอบไปมีความสัมพันธ์กับสามีของฉันอยู่บ่อยๆนี่ ลูน่ากล่าวอย่างเอาเรื่อง ใครคือสามีคุณคะ ดาสงสัย ก็จักริดไง แสร้งเป็น innocent จริงนะ ลูน่าหมั่นไส้ ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ ที่ผ่านมาเขาก็อยู่กับฉันตลอดนี่ ดาไม่เชื่อ ฉันไปทำงานต่างประเทศ เธอจึงใช้ช่วงเวลานี้แย่งสามีฉันสินะ ลูน่ากล่าวอย่างโมโห ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจจริงๆด้วย ดาไล่หญิงสาวแปลกหน้า เธอสิที่ต้องออกไป ที่นี่เป็นบ้านของฉันต่างหากโฉนดก็เป็นชื่อของฉัน ลูน่ากล่าวอ้าง ไม่จริง ดาไม่เชื่อ งั้นดูนี่สิ นี่คือรูปทะเบียนสมรส ส่วนนี่คือรูปโฉนดที่ดินของบ้านหลังนี้ มันเป็นชื่อของฉันเห็นไหม ลูน่ายื่นมือถือให้ดาดู คงมีคนจ้างคุณให้มาหลอกฉันใช่ไหมคะ ดาไม่เชื่ออีกนั่นแหละ อย่าหลอกตัวเองไปหน่อยเลย เธออายุมากแล้วนะ ถ้าคาดไม่ผิดก็30กว่าๆแล้ว ยังไม่รู้จักโตอีก และจะว่าไปนะ สามีฉันจะมีเมียน้อยทั้งทีก็น่าจะเลือกสาวอ้อๆหน่อย เลือกสักแก่ดูไม่ได้เชียว ลูน่ากล่าวอย่างดูถูก ออกไปค่ะ ไม่งั้นฉันโทรแจ้งตำรวจจริงๆด้วย ดาขู่ ใครจะไปยอมล่ะ ลูน่ากล่าว ลูน่าจิกหัวลิดา แล้วลากไปตบที่หน้าบ้าน ทั้งสองต่อสู้กัน แต่แล้วลูน่าก็เป็นฝ่ายครอบตัวลิดาแล้วตบหน้าเธออย่างไม่ยั้ง สักพักก็มีเสียงตะโกน ทำอะไรกันน่ะอยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณกฤษคะช่วยดาด้วยค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็บุกมาที่บ้านของพวกเรา ดารีบฟ้อง ลูน่าลุกขึ้นยืน แล้วหันไปคุยกับจักรีโดยกล่าวว่า เลือกเอาว่าจะเลือกใคร หากเลือกนางนี่ พวกเราก็ไปหย่ากัน แล้วคุณก็จะไม่ได้อะไรเลย แม้กระทั่งตำแหน่งรองประธานบริษัท คุณได้ไปแต่ตัวอย่างแน่นอนฉันสาบานได้ ผู้หญิงคนนี้ผมก็แค่คบเล่นๆเท่านั้น ไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับเธอเสียหน่อย คุณเองก็เห็นว่าเธอเฉมมากแค่ไหน ไม่ใช่สเปคผมเลยสักนิด จากกฤตกล่าวยังไม่ใยดี ได้ยินแล้วใช่ไหมลิดา ดูหน้ายิ้มเยาะ คุณกฤตนี่คุณหลอกฉันอีกแล้วงั้นหรือ ดาไม่เชื่อหูของตัวเอง ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายครอบครัวผมเป็นอันขาด จากกฤตไล่ดาออกจากบ้าน นิดาถึงกับอึ้ง เธอลุกขึ้นยืน และเดินกลับไปที่ห้องนอนราวกับซากศพเดินได้ เธออยากจะร้องไห้แต่ร้องไม่ออก เพราะมันเกินคำว่าเสียใจไปแล้ว ตอนนี้ลิดาเดินกระเพกกระเพกลากกระเป๋าขึ้นไปบนรถแท็กซี่ โชคดีที่จักริดมอบเงินให้เธอไว้ใช้จ่าย แม้จะรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ แต่ก็ต้องเก็บเงินไว้ เพราะตอนนี้เธอต้องใช้เป็นค่าโรงแรมและค่าเดินทางกลับบ้าน ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง ลิดาซื้อเบียร์เป็นแพ็คมาดื่มที่ห้องคนเดียว เธอดื่มไปก็ร้องไห้ไป อยากจะลืมผู้ชายเฮงซวยก็ลืมไม่ได้เสียที จนกระทั่งด้วยอารมณ์ชั่ววูบ ลิดาเดินไปหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำที่แม่บ้านโรงแรมลืมเอาไว้ เธอตั้งใจว่าจะฆ่าตัวตาย ฉันอุตส่าห์ครองเป็นโสดจนอายุ 35 ปี ก็หวังว่าจะได้ครองรักกับใครสักคน สุดท้ายฉันก็เลือกผู้ชายเฮงซวยที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ทำไมฉันถึงงอเงาให้ผู้ชายหลอกแล้วหลอกเล่าแบบนี้นะ ดาร้องไห้ปาดน้ำตา ลิดากำลังจะยกขวดน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรดขึ้นมากระดกดื่ม แต่แล้วอยู่ดีๆ เธอก็ได้ยินเสียงกล่อมลูก แต่เป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร้องกล่อม นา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  ใครน่ะ เข้ามาได้ยังไง ดาสอบถามด้วยความหวาดกลัว และคิดว่าตนอาจหูแว่วเพราะเมา แม่จ๋าอย่าฆ่าตัวตายเลยนะ แม่ให้หนูอยู่กับแม่ด้วยเถอะนะ ใครเป็นแม่หนู นี่หนูเป็นผีงั้นหรือ ดาได้มองเห็นเด็กผู้หญิงวัยประมาณ7 ขวบยืนต่อหน้าเธอ หนูเป็นวิญญาณที่คอยมาเกิดกับแม่ไงคะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันสวดมนต์ไล่จริงๆด้วย ดารีบขู่ หนูเป็นลูกแม่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ดาเริ่มสวดทันทีด้วยความหวาดกลัว หนูไปแล้วแม่อยู่สวดเถิด นิดากลัวผีมากก็จริง แต่เธอทำเป็นใจดีสู้เสือ โชคดีที่วิญญาณเด็กยอมแวบหายไปแต่โดยดี นิดายังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะฆ่าตัวตาย เธอกำลังจะยกขวดน้ำยาขึ้นมากระดกดื่มอีกครั้ง แต่ทว่า ขนาดลูกของเธอขอร้อง เธอก็ยังไม่คิดเลิกฆ่าตัวตายอีก ฉันยังไม่มีลูกและนายเป็นใครเข้ามาได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันเรียกตำรวจจริงๆด้วย น่าตกใจที่มองเห็นผู้ชายอยู่ในห้องของเธออีกคน สักพัก ชายหนุ่มวัยประมาณ40ปีก็แวบหายไป แล้วไปปรากฏตัวอยู่บนเตียงของเธอพร้อมกับกล่าวว่า ยังไม่รู้ตัวสินะว่าตั้งครรภ์อยู่นะ ฉันท้องงั้นหรือ ว่าแต่นายเองก็เป็นผีด้วยงั้นหรือ ดารู้สึกขนหัวลุก จะว่าอย่างไงก็ได้ ลองแจ้งตำรวจสิ รับรองพวกเขาต้องหาว่าเธอบ้าแน่ๆ นายต้องการอะไร ส่วนบุญอย่างนั้นหรือ ดาสงสัย เธอมีบุญไม่มากพอที่จะอุทิศให้คนอื่นหรอก เพราะเธอกำลังจะทำบาปฆ่าแม้กระทั่งชีวิตของตัวเอง แถมอกตัญญูอีกต่างหาก นี่นาย แล้วนายต้องการอะไร ดาวกล่าวด้วยความโมโห มารอรับดวงวิญญาณของเธอไปอยู่ด้วยกันละมั้ง อะไรนะ ดารีบวางขวดน้ำยาล้างห้องน้ำทันที เอาสิกระดกดื่มเลย พวกเราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ไม่ ฉันไม่ยอมไปอยู่กับนายหรอก ดากลัวผู้ชายตรงหน้า เธอตายเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องไปอยู่กับฉันอยู่ดี ฉันไม่ฆ่าตัวตายแล้วนายไปได้แล้ว ดากล่าวไปเช่นนั้นเอง คิดหลอกผีงั้นหรือตลกหน้า ฉันรู้ว่าเธอยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจหรอก ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้มีเพื่อนด้วย ดายอมรับและตัดสินใจว่าจะฆ่าตัวตายให้ถึงที่สุด ฉันไม่ลงนรกไปกับเธอหรอก แล้วมารอรับดวงวิญญาณฉันทำไมล่ะ ดาสงสัย เปลี่ยนใจเธอการฆ่าตัวตายเป็นบาปมหันต์เธอเองก็รู้ นายไม่ลองมาเป็นฉันบ้างล่ะ ตอนนี้ฉันสูญสิ้นแทบทุกอย่าง ดาคิดว่าตนไม่เหลืออะไรเลย เธอยังมีลูกในท้อง ยังมีแม่ที่รักเธอมาก และยังมีลมหายใจอยู่อย่าลืมสิ นายไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกของฉันหรอก ดามีน้ำตาคลอ ทำยังไงเธอถึงล้มเลิกความตั้งใจล่ะ นายทำให้ฉันย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ไหมล่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็เลิกพูด และรอรับดวงวิญญาณของฉันแป๊บหนึ่งคงไม่นานนักหรอก ดากล่าวในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ก็ได้ ฉันจะช่วยพาเธอย้อนเวลากลับไปเอง น่าขำ นายจะทำได้ยังไง นายเป็นเทวดางั้นหรือ ดาไม่เชื่อ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เอาไงล่ะ ถ้าย้อนเวลาได้ เธอก็จะยอมเลิกฆ่าตัวตายจริงๆใช่ไหม ทำให้ได้จริงก่อนเถอะค่อยว่ากัน ดาท้าทาย งั้นหลับตาและนั่งสมาธิสิ จะพาย้อนเวลากลับไป นายกำลังหลอกฉันอยู่ใช่ไหม ดาหวาดระแวง กลัวงั้นสิ ก็ได้ ฉันจะลองเชื่อนายดู หากนายหลอก ฉันค่อยฆ่าตัวตายภายหลังก็ไม่สาย ดาคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ย้อนกลับไปตอนไหนล่ะ ตั้งแต่เด็กเลยไหม เอาตอนที่ฉันไปเห็นนนท์นอนกับผู้หญิงจอมหลอกลวงที่โรงแรมนั่นก็พอแล้ว ดาอยากกลับไปคบกับนนท์ผู้ซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เธอดันหักหลังเขาไปคบกับชายจอมหลอกลวงนั่น งั้นหลับตาทำใจให้สงบ สูดลมหายใจลึกๆ ช้าๆ เบาๆ อย่างผ่อนคลาย ฉันให้สัญญาณเมื่อไร เธอค่อยลืมตาตกลงไหม นี่ดาพยักหน้า เธอคิดว่าเธอไม่มีอะไรจะเสียแล้ว จึงยอมเชื่อผีไปก่อน